ครับอยากเอ่อสอบถามถึงเกมในวันนี้หน่อยครับ
ก็วันนี้นะครับเราก็มีโอกาสที่ที่เราจะได้ประตูหลายจังหวะแต่ก็ทำไม่ได้นะครับแต่ก็เด็กๆก็ทำเต็มที่แล้วครับแล้วเราพอดีเรามาเสียเสียไปก่อนนะครับเราก็เลยต้องต้องหวังที่จะเอาคืนนะครับเลยก็เลยทำให้เด็ก อาจจะเกิดอาการเกร็งแล้วก็วันนี้ประตูเขาค่อนข้างที่จะดีเลยครับแต่มีจังหวะยิงได้ตั้งหลายจังหวะแต่ก็ติดประตู ครับ
ครับ อยากให้โค้ชพูดถึงจุดอ่อนกับจุดเด่นของทีมนิดนึงครับ
จุดอ่อนของเรา ทีมนี้เป็นเพิ่งทีมเพิ่งรวมใหม่นะครับแล้วก็เป็นเด็กนะครับจุดแข็งที่ที่มีก็คือเด็กกำลังต้องการอยากจะ สร้างผลงานของตัวเองครับก็ก็ทำให้ มีความขยันแล้วก็ทุ่มเทในการเล่นนะครับ แต่จุดอ่อนก็คือเรายังเป็นเด็กอยู่เรายังประสบการณ์ค่อนข้างน้อย
ครับผมสุดท้ายฝากถึงแฟนบอลนิดนึงครับ
ครับก็ก็ฝากถึงแฟนบอลนะครับผู้เล่นคนที่สิบสองครับช่วย ช่วยช่วยมาดูน้องๆมาเชียร์กันนะครับผมว่าทีมนี้มีพลังแล้วก็เป็นเด็กๆครับซึ่งในอนาคตน่าที่จะดีแล้วก็เป็นเป็นกำลังหลักต่อไปครับ